วดีและโอป้านะคะพาทุกคนมาแถวดอนเมืองซึ่งมาอยู่ที่ตลาด
ใช่ครับ บุญอนันต์ครับผมนี่คือสั่งเป็นชุดละเท่าไหร่อะครับอย่างเงี้ย
40 บาท
40 บาท
เขาบอกแล้วว่าหน้าบึ้มไง
โอ้โหใหญ่มากให้เยอะมาก
อันนี้เราชิมได้ไหมคะ
ตัวนี้ดีกว่าตัวไหนดีตัวนี้แหละ แล้วก็อันนี้
เล่นกับตัวเอง
เล่นกับตัวเองมาน้ำจิ้มเราราดเลยใส่ลงไปในนี้
เธอราดให้มันพอดีพอดีสิ
นี่ไงฮะ2 ช้อนพอแล้วอยู่เลย
จะราดเลยทำไม เปรี้ยวเผ็ดไม่ติดหวาน
อย่าบอกว่าเผ็ดเธอกินเผ็ดไม่ได้
เปรี้ยวเผ็ดน้อยไม่ติดหวาน
เผ็ดนิดเดียวครับเปรี้ยวเด็ดเผ็ดอนุบาลไม่ติดหวานแบบนั้นให้เขา อันนี้แบบเปรี้ยว
มันร้อนอยู่ว่ะเธอชิมไหม ร้อนจีเหรอ
ล้อเล่นได้อยู่แหมโชกนิดเดียวชิมนะฮะ โอ้ยร้อนจริง
เอาพวก สำหรับ EP นี้นะคะวดีและโอป้านะคะพาทุกคนมาแถวดอนเมืองซึ่งมาอยู่ที่ตลาด
ใช่ครับ บุญอนันต์ครับผมแหมที่ฉันลืมใช่ไหม
ไม่เคยเปิดได้สมูทเลย
ฉันไม่ลืม หรอกตลาดนี้เฮ้ยตลาดนี้น่ากินมากนะเราไม่ค่อยได้มาแถวนี้เท่าไหร่เนาะแต่บอกว่าย่านนี้ของกินอร่อยเยอะมากๆแล้วก็ราคาดีด้วย
โอป้าเริ่มมาเวลาดีนะตอนนี้นักเรียนเลิก
เลือกเวลาที่อาหารต่างหากไม่ใช่เวลาที่นักเรียน
อ๋อไม่ใช่ค่ะตลาดเขาเปิด 4 โมงเย็น
ใช่ไหมเอาซะเสียวแวบเลยอย่าลืมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะฮะเพื่อนำไปสู่1 ล้าน sub นะครับเราไปลุยดีกว่าอย่าพูดให้เสียเวลาเลยไปลุยครับ
เริ่มเลย หมูทอดเนื้อทอดเมืองละโวคืออะไรเมืองละโวคืออะไรอะลพบุรีเหรอ
เมืองละโว เมืองละโวนี่จังหวัดอะไรฮะ ลพบุรีเมียเก่งเธอเก่งมาก
เฮ้ย
นี่คือสั่งเป็นชุดละเท่าไหร่อะครับอย่างเงี้ย
40 บาท
40 บาท
เขาบอกแล้วว่าหน้าบึ้มไง
โอ้โห ใหญ่มากให้เยอะมาก
อันนี้เราชิมได้ไหมคะ
เดี๋ยวให้เขาคีบให้เขาคีบให้เขาคีบให้โอเคหยิบ
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันละชิมมาชิมโอ้โห
เฮ้ยอร่อย
อร่อยหน้าบึ้ม40 บาท
เยอะมาก
เยอะมากจริงๆ โอ้ห่อเดียวรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย
โหนี่เขาก็เพิ่งขึ้นมา
เอาเรากินบ้างดีกว่าข้าวหน้าบึ้มอันนี้เป็นหมูทอดใช่ไหมฮะร้อนๆอ๋อไก่มั่วละอ่ะมานี่ไก่
แล้วเขาก็จะมี เนื้อแดดเดียวอันนี้คือขีดละ 60หมูทอดขีดละ 45แต่วันนี้เนื้อโบราณไม่มีใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ ใช่ ไม่มี
หมดแต่พี่มีนะแต่พี่มีเนี่ย
เมื่อเวลาหมด
เนื้อ อันนี้อนุรักษ์ แพงสุดขีดละ70
เนื้อโบราณนี่ทันสมัยมากเลยอันนี้เนื้อทันสมัย สดใหม่ทุกวันเลยสุดยอดเลยเมียผมเนี่ย ชื่นใจ
อุ้ยเขาให้ไก่2 ชิ้นเหรอ
โอ้โหให้เยอะมาก
แล้วดูควัน
และนี่คือ50 บาทข้าวหน้าบึ้มนะฮะโอ้โห ชิมก่อนเลยนี่ หมูเชียงไฮ้
ไม่ใช่เยอะอย่างเดียวนะอร่อยด้วย อร่อยเลยอ่ะ จะถึงข้าวไหมเนี่ย
และร้อนด้วย
เอออันนี้ไม่ร้อน แต่ไก่ก็เพิ่งทอดไง
นี่โอ้ไก่ใหม่ๆ
โอ้โห
ดูควันดูควัน ร้อนมาก โอ้
ร้อนจริงอะไรจริง
อร่อยมาก
บ้าบอ
เฮ้ย แล้วก็เหนียวโคตรนุ่มเลยอ่ะ ร้านนี้รสมาก
อ๋อมันเป็นข้าวเหนียวนะทุกคน
มีหน้าเมียจับได้เพราะเมียมีเล็บไง
ใช่
เอาป้อนข้าวเหนียวให้เมีย
ใช้เล็บจิกอยู่
เอา
เล็บจิกแน่นเลย อุ้ยข้าวเหนียวนุ่ม
ข้าวเหนียวนุ่มมากเอาป้อนแล้วหอมเลยดิ
เอ้ยจริง
ไม่หอมเหรอ อ่ะ
อ่ะ แมว
ไร้สาระแล้วเนี่ยมานี่ดูไก่เฮ้ยอร่อยจริงๆ
เอ้ย แล้วร้านอยู่ตรงนี้ประจำไหมคะ อ๋อทุกร้านจะอยู่ประจำนะไม่หมุนเวียน
อร่อยมาก แบบนี้โคตรเด็ดเลยไปดูต่อกัน
นี่ไงน้องเขาบอกว่าเราถามเขาว่าอร่อยไหมใช่ไหมอร่อยไหมร้านนี้เขาอร่อยค่ะกินครั้งแรกเนี่ยครั้งแรกพร้อมเรา
แต่คนที่หลบข้างหลังเขาบอกว่าอร่อย
อ๋อโอเค
เขาบอกน้ำจิ้มอร่อยแต่เขาไม่ออกสื่อ เขินเขินเขินเรามาลองดูดีกว่าน่ากินมากเลย
ต้องเข้าคิวนะคะร้านนี้ชื่อร้านกรูมีหนวด
เข้าคิวเข้าคิว ร้าน อ๋อกรูมีนัว นี่หมึกกระดองตัวแบบนี้ตัวละ60 บาทนะฮะ ราคากำลังดีเลยแล้วก็มีหมึกไข่แท้ๆด้วย60 บาทเหมือนกันแบบนี้แล้วก็มีหนวดหมึกนะฮะที่เราอยากลองกันอย่างนี้ไม้ละ10 บาทเป็นหมึกสาย อ่ะเดี๋ยวเรามาจัดการดีกว่า สักหน่อยสักหน่อย หมึกกระดอง ตัวหนึ่งเอาตัวนี้แล้วกัน ตัวนี้ดีกว่าตัวไหนดีตัวนี้แหละ แล้วก็อันนี้
เออเล่นกับตัวเอง
เล่นกับตัวเองด้วย
เล่นกับตัวเองว่ะ
สักหน่อยหนึ่งสักหน่อยหนึ่ง โอ้ย
นี่
นั่นแหละนั่นแหละโอเคใส่ถ้วยเลย เนอะแล้วกูเอาน้ำจิ้มผมขอราดเองเลยได้ไหมมาน้ำจิ้มเราราดเลย ใส่ลงไปในนี้
เธอราดให้มันพอดีพอดีสิ
นี่ไงฮะ2 ช้อนพอแล้วอยู่เลย
จะราดเลยทำไม
อาที่รักมายังไงนะ
ฮะ
ราดไงนะ
ไม่ต้องราดเลยราดให้มันพอดีลง
ได้พอดีโอเค
พอดีลงแก้วอ่ะ
ขอไม้เปล่าวันนี้ได้ไหมครับ แล้วแต่เมียจะกรุณาค่ะ นี่เรามาลุยต่อเลยดีกว่าเจอมุกเมียเข้าไปตั้งตัวไม่ทันเลยแต่ขังครูใบเขาที่แล้วแล้ว นี่ฮะ หมึกไข่ดูดิครับ
ใครยังไม่รู้คำครูใบคืออะไรนะคะย้อนกลับไปดู EP ที่ ตึ๊ดๆขึ้นตรงนี้
เอา
อุ้ยมันเอาน้ำจิ้มไหมอะเดี๋ยวมันไม่แซ่บ
ที่รักคะกินเถอะค่ะ <laughs> ช่วยกินง่ายๆที่รัก
มันกรอบกรุบ
นี่ดูไข่ดิ น้ำจิ้มซีฟู้ด
โอ้ยเขาต้องให้ดูร้านนี้ดูร้านนี้ยกขึ้นมายกขึ้นมา
ไข่เด้งๆหยดๆลุยครับ
ฉันยังไม่ได้เอานี่เขี่ยเลยเธอก็กินเข้าไปแล้ว <laughs> น้ำจิ้มเขาจะแบบเผ็ดนำนะ
ได้ฮะ
อ๋อให้กินพริกแน่นๆ นี่กินอ่ะน้ำยังบอกว่าเผ็ดนำเขาบอกให้กินพริกแน่นๆ
เนี่ย ต้องพริกแบบเนี้ยอร่อยน้ำจิ้มดีลุยครับ เฮ้ย ร้านนี้นะ ร้านนี้แนะนำเลย ร้านกรูมีหนวดเห็นไหมมีหนวดเนี่ยนี่มีหนวดอยู่
กรูมีหนวด
แล้ว เอา
มาอีกหลายร้านเขาบอกว่าแม่ค้าด้านหลังเริ่มน้อยใจแล้วเราไม่ไปถึงนาทีเพิ่งถึงร้านที่2อ่ะ
ต่อกัน ใช่เอาไปต่อ
บีบีเหรอ
บีบีต้มเครื่องในวัวหม้อใหญ่ต้มแซ่บลวกจิ้มมาเรามาลุยกันดีกว่า
บอกว่าอะไรมีอะไรก่อนอ่ะเธอถนัด
อะไรของมันนะฮะเอ็นนะฮะมีอันนี้รังผึ้งใช่ไหม แล้วก็มีผ้าคีริ้วสบายนาง หลายสิ่งอย่างมากๆเลยเรามาเลือกดีกว่าของเราชอบไข่ยังไงฮะเป็น
ขีดละ40 บาทรวมได้ทุกอย่างค่ะขอบคุณ
ครับผมขีดละ40 บาทได้ทุกอย่าง ถ้าขีด40 บาทได้ทุกอย่างผมเล่นเอ็นก่อนเลย <laughs>
ร้อนไหมล่ะ
ได้อยู่ นี่ผมชิมน้ำก่อนเลย ดูน้ำ ขอชิมกันเลยความนัว
มันน่าจะอร่อยมากนะเพราะมันต้มเนื้ออยู่ข้างในแบบเนื้อมันน่าจะละลายลงไปในน้ำอ่ะ
อร่อยผมชอบมากเลยอ่ะ
ขมจนหวานที่มีอยู่จริง
ผมชอบมาก เนี่ยกระเพาะ
คือชีวิตของโอป้าเอง
โหยหาความรักความเมตตา
เดี๋ยวเขาไปใส่ซาวให้เธอไม่ต้องใส่
อ๋อโอเค ใส่เองเลยใส่ซาวตัวเองลุยครับ
เป็นไง
หวานเจี๊ยบเลย ผมสะใจหวานมาก อย่างดีเลยกระเพาะนุ่มมาก เฮ้ย อร่อย เลิศโหดู ทำแบบนี้ไม่อยากให้กินใช่ไหมเนี่ยวนอยู่รอบปากกินไม่ได้สักทีหนึ่ง เขินเลยอ่ะ
กิน
โอเคกิน
อ่ะเธอไม่กินตรงเอ็นเหรอเห็นเธอบอกว่าอยากจะกินตรงเอ็น
อร่อย กำลังลุยกระเพาะอยู่มานี่เอ็น
โอ้เป็นหนาๆเลยเนาะ
ดูดิ นี่เอ็นที่นี่นะฮะ ขีดละ40 บาท
มันต้องต้มนานขนาดไหนคะเอ็น
โคตรคุ้มมาก
ต้มนานไหม
ต้มนาน
ๆมี
ใช่ไหมกว่ามันจะใหญ่แล้วมันจะนุ่มหมด
ใช่ 3-4 ชั่วโมงแล้วเวลาต้มมาพูดตรงๆนะ
ห้ามใช้ไฟแรง
เนื้อมันอะละลายไปด้วยหายไปเยอะมากเขาขายถูกมากร้านนี้พูดเลย นี่เอ็นมันครับ ดูดิครับ
มาใครชอบสายนี้ก็มาร้านนี้เลย BB ใช่ไหมคะ BB ต้มเครื่องในวัวหม้อใหญ่
กำลังเคี้ยวเลยอ่ะ
พร้อมน้ำจิ้มรสเด็ด
เนี่ย
เธอเพลินแล้วล่ะ
เอ็นดีมากเลยอ่ะ สวรรค์อีเดนชัดๆลุยครับ
เธอเริ่มเพลินเธอเริ่มเพลินละ
อร่อยมาก สุดยอด นุ่ม นุ่มมากมาดูต่อครับ
ตำกระท้อนค่ะ
ได้เวลาอุ้ยไม่ต้องเผ็ดครับเมียผมกิน
เปรี้ยวเผ็ดไม่ติดหวาน
อย่าบอกว่าเผ็ดเธอกินเผ็ดไม่ได้
เปรี้ยวเผ็ดน้อยไม่ติดหวาน
เผ็ดนิดเดียวครับเปรี้ยวเด็ดเผ็ดอนุบาลไม่ติดหวานแบบนั้นให้เขา ต้องบอกว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงของกระท้อนใช่ไหมฮะ เพราะว่าพอเวลาช่วงเป็นช่วงหน้ากระท้อนเนี่ย
ชอบ
คุณตู่เขาไม่ค่อยอยากกินเท่าไหร่หรอกแต่พอหน้ามีกระท้อนเขาถามทุกร้านเลยเราจะกระท้อนรีบกินก่อน
มันจะมีเดือนไหนนะคะ
ช่วงฝนป่ะฮะ
แค่ช่วงนี้
ถ้าช่วงฝนเนี้ยกระท้อนจะออก
ก็พฤษภาไปยาวไปกันยา
ใส่จานครับ
ขอบคุณค่ะได้มาแล้ว
เอา
ดูสีน้ำปลาร้าก่อน
ครับ
น้ำลายไหลเลยอ่ะ
ปลาร้านัวมากเลยอ่ะ เนี่ยว่าดีกินต้องแบบเนี้ยเผ็ดอนุบาลเงี้ยจะอร่อยของนาง
เปรี้ยวดีค่ะ อร่อย
ได้เลย ได้เลย
อร่อยมาก
โอ้โหรสชาติดีมากเลย
กระท้อนต้องเลือกยังไงอะคะว่ามันพอดีแล้วอะ
ใช่
อ๋อ
มันฟูหมดเลย
พอช่วงมันได้ก็คือได้หมด อร่อยมาก ชอบรสชาติไหนก็บอกเขาทำได้หมด
อืม
นี่ตรงรสชาติที่เราชอบเป๊ะเลย
อืม
แล้วปลาร้าเขาไม่ได้เค็มหรือว่าเขาทำให้เราเปรี้ยวไม่รู้มันเลยไม่เค็ม
ใช่ อร่อย โอ้ย น้ำลายฟูมปาก อย่างดี
เหมือนเดิมนะคะพอดีอยู่ตรงนี้ตลอดไป อร่อยมากเดินกินเลย
เดี๋ยว กินเลยใช่ไหมอ่ะลุยเอาไปเท่าไหร่ครับเข้าจะหายโอเค ไปลุยต่อดีกว่าเด็ดจริง ก้าวย่าง ไส้กรอกอีสาน เขามา
หมูเปรี้ยว
เอาแบบหมูเปรี้ยวอะฮะ
มีไหมคะ
ไม่อะไรผมรอได้รู้เลยว่าย่างไม่ทันเลยใช่ไหมฮะ
ยังไม่สุก งั้นถ้าเอากี่ไม้สั่งไว้เดี๋ยวเราเดินกลับมาเอา
เอา5 ไม้
เดี๋ยวเดินกลับมานะคะ
ใช่ นานไหมฮะ7 นาทีโอเคผมจับเวลาตึ๊กโอเคกลับมา
บัวลอยร้านลูกสาว
เอาที่บัวลอยไข่หวานถ้วยหนึ่งครับ
ไหนสักถ้วยหนึ่ง
มานี่กำลังต้มนี่อยู่เลย เม็ดบัวลอยแล้วก็น้ำกะทิเดี๋ยวตักให้น้ำกะทิขึ้นมาคนให้ดูด้วยนะฮะ บัวลอยขึ้นมาก่อน โอ้ย หลายสีเลย 3-4 สี เอาใส่ไข่ด้วยฮะ
ใส่ไข่
ไข่เยิ้มๆมีไหมสวยๆมา ได้เลย เผือกได้ครับมา จัดเต็มมาเลย โอ้บัวลอยโคตรชอบเลยอ่ะ โอ้ยแล้วเนี่ยคือทีเด็ดนะ
นี
น้ำกะทิมะพร้าวอ่อน
่ มะพร้าวอ่อนด้วย
โอ้ย โอ้โหอย่างเงี้ยค่อยมีแรงหน่อยนี่บัวลอยเผือก ดูดิความหยดของกะทิชอบจังเลยอ่ะ
ขอช้อนอีกคันได้ไหมคะ
ลุยครับ อร่อยมากนุ่มมาก อร่อย มากแบบ แล้วเผือกอะเปื่อยนุ่มกำลังดีเลยอะ อร่อยไอ้รักทดดู
แล้วเธอไม่ร้อนมือเหรอเนี่ย
กะทิมันชื่นใจมากเลยมันชื่นใจ โอ้โหตายแล้ว
นี่รสชาตินัวมาก
ใช่ นี่เม็ดบัวลอยนุ่มๆลุยครับ อร่อยจริงอ่ะ ต้องยกซดเลย กะทิฉ่ำมาก
บัวลอยนุ่มมาก แล้วก็
โทษนะจ๊ะเติมกะทิผมหน่อยได้ไหมผมซดไปแล้ว
กะทิ ไม่หวานเกินอ่ะ
อย่างดีเลยอ่ะ อร่อยจังเลยอะครับ
กำลังแบบละมุนกำลังแบบ ชื่นใจเลยอ่ะโอป้าเติมกะทิแล้วหนึ่ง
ขอบคุณครับ บอกเลยแบบนี้เท่าไหร่ก็หมดโอ้โห
อยากลองกินเผือกดู
กินเผือกดูกินเผือกดูเผือกนุ่มเผือกนุ่ม
โอ้โหแล้วไข่อ่ะคุณลุยเลยค่ะ
โอ้โห
เธอจะกินทั้งอันหรือว่ายังไงไม่ได้มั้งกัดเอากัดข้างบนงับ
ทั้งอันได้เลยอยู่แล้วสบายมาก
ไม่เอา ไม่จะให้มันไหลออกมาไง
มันไม่ไหลมันเป็นไข่แบบ
อยากให้เห็นเนื้อข้างใน ได้ไหมนี่ไง
เนี่ย
แล้วโดนน้ำกะทิ
เหมือนเป็นแบบยางมะตูมนิดๆอย่างเงี้ยเนี่ย
แล้วไอ้น้ำมะพร้าวเขาอ่อนจริงเด้อ
เนื้อมะพร้าว
ก็ให้ไงก็มะพร้าวไง
มะพร้าวเนื้ออ่อนอุ้ยของปาก
อุ้ย
มันกระโดดได้ของครับ เอาจริง ฉันรวบเลยนะ
รวบเลย กินเร็วมาก
อร่อยมาก
บัวลอยร้านลูกสาวนะคะ แล้วบอกธรรมดา25ถ้าใส่ไข่ที่เรากินนี้คือ30เติมกะทิไม่ได้นะทุกคนเมื่อกี้โอป้าขอเติมเฉย
อร่อยมาก
อร่อยค่ะ
อร่อยเลยไปต่อมีแรงแล้ว
จ่ายตังค่ะ
สวัสดีครับ
เหลืออะไรบ้างเนี่ยอันนี้คือร้านลุงกบขนมหวานมีมันเชื่อมเผือกเชื่อมกล้วยไข่เชื่อมกล้วยแดงสาคูเต้าส่วนกล้วยบวชชีลูกเดือยลอดช่องข้าวเหนียวสังขยาข้าวเหนียวถั่วดำ
ขอบคุณมากครับ ข้าวเหนียวถั่วดำเอ้ยไม่ใช่เอาไว้เนี่ย ข้าวเหนียวดำเปียกข้าวเหนียวเปียกอ่ะ
เอาเดี๋ยวดำเปียก เอามันเชื่อมก็ได้อะ
มา ได้เลย
แกะกินเลยยังไงคะ
มีถ้วยใส่ไหม อ๋อถ้วยไม่มี เดี๋ยวก่อน
ไม่เป็นไรเราซื้อกลับบ้านแล้วกันเอากล้วยบวชชีด้วยหนึ่งค่ะ
ซื้อกลับบ้านก็ได้ครับมา เพื่อไปชิวได้หนึ่งโอเค
จ้ะ 3 อย่าง ขออนุญาตนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
เต้าส่วน
นี่เต้าส่วน ใครชอบขนมไทยก็มาร้านลุงกบ แต่ว่าของเขาหมดเร็วจริงนะ ตอนนี้หมดแล้วอะ และร้านนี้นะคะห้องน้ำพริกตำสด
ใช่
เขามีน้ำพริกปลาทู
น้ำพริกตำสด
น้ำพริกปลาร้า น้ำพริกแมงดา น้ำพริกหนุ่ม แต่ดูผักเขาสิ ชอบความใหญ่โตนี้
หน่อไม้ โอ
อันนี้หน่อ้ไม้สดเหรอเขาให้ชิ้นแบบ ใหญ่แบบนี้
ใช่
เลือกไปตรงส่วนที่มันเป็นยอดๆ มันก็จะนุ่ม
และที่ชอบเลย
มันก็จะนุ่มกว่า
และนี้เป็นเรียกว่าไผ่ลวกใช่ไหมฮะมันคือเป็นส่วนไหนของไผ่หรือเป็นลำต้นไผ่เลยหรือว่า เหรอโอ้
ปกติไม่เจอที่ไหนเขาให้ชิ้นใหญ่ขนาดนี้เนาะ
มาเป็นชิ้นๆเลยอ่ะมันเขาขายเป็นขีดแล้วไงอยากเท่าไหร่ก็ได้เขาขายเป็นขีดอยู่แล้ว
อ๋อแล้วเอาหั่นไปกินเองที่บ้าน
เดี๋ยวให้เขาหั่นให้ด้วยก็ได้มั้งบอกเขาได้เออได้หมดเลย
นี่เราเลือกป้องใหญ่ๆเลือกไม่เป็นหรอกเลือกใหญ่ไว้ก่อน
เอา เออเลือกไปก่อนใหญ่ไปก่อนเอา
แล้วเอาอะไรอีก
ให้คุณนายเขาเลือก เอาเลยครับเลือกเลย
กระเจี๊ยบมีไหม
กระเจี๊ยบนี่ไงถ้าเป็นงูฉกกันนะครับเมื่อกี้
เอาจ้ะ อุ้ยผักเขาเยอะแยะมากมายเอาเท่านี้
เอานี้ก่อนโอเคครับ
น้ำพริกเอาไหนล่ะ
เอาพริกอะไรดี มีอะไรแนะนำอันนี้อะไรฮะ
โอ้ยปลาร้าสับ
ปลาร้าสับเอา
โอ้ยปลาทูแห้ง
มีปลาทูเปียกไหม ปลาทูเปียกปลาร้าเอาปลาทูเปียกปลาร้าเขาแห้งมาเราเปียกต่อเลย
เออ และอันนี้คือแจ่วปลาร้าโอ้โห
แจ่วปลาร้า
แน่นเครื่องแน่นเวอ
โอ้ยแน่นจริงๆ
ร์
ใจดีจังเลยเอาที่รักถือไหนถือไหนดี เอาอันไหน
นี่
เอาเลยเอาเต็มที่เอา
แจ่วปลาร้า
เออ มา
โอ้
เอา
โอ้กล้องเมนกับกล้องนี้
เข้าใจหรือว่ากองนี้เอาเลย
เอาของพี่มินก่อน
นี่นะ อันนี้ ปลาร้าสับใช่ไหมฮะอันนี้ ปลาร้าบองป่ะใช่ไหม
เป็นตัวตัวเหรอมีเนื้อเหรอ
แจ่วบอง ลุยครับ
มีแต่เนื้อ เป็นไง
อร่อยเหอะ
เจ้มจนไหม และอันนี้ แจ่วปลาร้าเผ็ด
ไม่เผ็ดไม่เผ็ดอร่อย
ต้องถึงมือว่าดีนี่แหละ
นุ่มอ่ะ
อร่อยอร่อยมากค่ะ
นี่จะบอกพี่ต้องตัดให้ผมดูไงผมได้ชิมหน้าร้านเลยคนได้ตามมาซื้อได้อร่อย
พอกินด้วยกันมันกำลังดีเนาะ
มันอ่อนมากเลยอ่ะเหมือนจะแข็งแต่มันอ่อนอ่ะชิมนี่ก่อน
อร่อย อร่อยมาก
อ่ะเขี่ยให้หน่อยครับ
เอาฉันผักพริกให้เธอ
โอเค นี่เห็นไหมดูนะ แล้วก็ลุยเลยครับ
คือน้ำลายตลอดทางเอาเนี้ย
พริกมันเผาย่างมาใช่ไหมมันหอมมากเลยอ่ะ โอ้ จับปลาก็เลิศ
คือมันได้มาก
แล้วหน่อไม้นี่โคตรนุ่ม โอ้ อร่อย เฮ้ยดีมาก
กิน อยู่ตรงนี้ตลอดไปอีกแล้ว
เอาเลย
เรายังกินให้หมดก่อน
เด็ด แล้วกินเลยนะเนื้อเลย เด็ดมากพี่
เราสั่งเป็นบะหมี่ต้มยำแห้งหมูแดง
แห้ง
50 บาท
โอเค เครื่องแน่นๆ ได้ทุกอย่างเลยครับ อันนี้นะฮะ มีคลุก
เอาเธอลุยก่อนเลย
มีคลุกโอ้โห
มันดูเต็มชามมาก นี่คือ 50 บาท
มันดูล้นๆให้แบบและเป็นเหมือนกันทุกชามนะฮะแบบนี้หมดเลย
มันล้นมากอ่ะ
ลุยครับ
อันนี้เป็นแบบเส้นบะหมี่เส้นกลมๆเนาะ
อืม
เป็นไง
อร่อย กินง่าย
แล้วเขาก็จะมีเส้นเล็กด้วย
ใช่
30 35 50
อันนี้50 บาททุกอย่าง อืม โอเคคือมันคลุกไม่ทั่วไงมันเยอะมาก
อันนี้เท่ากับบะหมี่สัก2ก้อนไหม
อืมเอาสองก้อนเลย เยอะจริง นะครับ
ร้านเขาชื่ออะไรอ่ะ
ร้านนี้
ก๋วยเตี๋ยวแห้งสูตรโบราณอันธพาลอะ
เขาถูกต้องละ
ก๋วยเตี๋ยวแห้งอันธพาลสูตรโบราณ
โอเค เราไปดูกันต่อ เขาบอก7 นาที เราหายไป20 นาทีกลับมาใหม่
นี่ไงของเราหมูเปรี้ยว
หมูเปรี้ยวอยู่ไหน
5ไม้นะ
5 ไม้อยู่นี่แล้วแต่อยากให้ดูบนเตาอ่ะเราหายไป20
อ๋อได้แล้ว
นาทีนะฮะยังแทบไม่มีเหลือเลยไปขายที่ขนาดนั้นนะครับ ไม่ทันใช่ไหมได้กินข้าวบ้างไหมเนี่ยดูผอมมาแล้วอ่ะบำรุงหน่อยนะครับสงสารเลยอะมาอันนี้แบบเปรี้ยว
ยังไหมคะ มันร้อนอยู่ว่ะเธอชิมหน่อยดิ ร้อนจีเหรอ
ล้อเล่นได้อยู่แหมชกนิดเดียว กลัวเป็นห่วงผัวใช่ไหม
เคยเจอไหมชกนิดเดียวฟันร่วงไปเลยอ่ะ
นั่นชกไม่ใช่ชก
อ๋อเหรอ
<laughs> มา
ร้อนเปล่าสรุป
ชิมนะฮะ โอ้ยร้อนจริง
เอาพวก <laughs> ฉันคืนก่อนคืนก่อนคืนก่อนอันดับหนึ่ง <laughs> คืนก่อน ฉันอ่านชื่อร้านให้ก้าวย่างนะคะไส้กรอกอีสาน
อร่อยมาก
ร้อนไหมโอ้โหควัน
อร่อยมาก
เธอกินเข้าไปได้ไงก่อนอันดับหนึ่ง อู้ดังป้อ หนังมันยังดีดอยู่เลยอะ เธอกินเข้าไปทำไมอะ
อร่อยมาก โอ้เฮ้ย
ไม้ละ20
อร่อยเปรี้ยวอันนี้ไม่จกตาไม่โกหกเปรี้ยวกำลังดีไม่เปรี้ยวเกิน
เปรี้ยวจริงอะไรจริงอ๋อบีบมะนาวลงไป
เขาหมักมาก
อ๋อเขาหมัก
ชิมหน่อยไหมล่ะนี่
อ๋อร้อนไม่เอา
เล็มๆนี้ตรงนี้กินได้
จริงเหรอ
ลองดู เธอต้องกินหน่อยนะ
หนังร้อนจริง
มันอร่อยมากเลย
อร่อย แต่หนังร้อนเธอกินไม่ได้ไง
อย่างดีเลย เธอ ชอบกิน <laughs> ชอบด่าเสียงด่ากันนะเดี๋ยวเช็คกันนะมันนิ่มเหนียวอร่อย มีขึ้น <laughs> อร่อย
ไม่เล่นซ้ำนะมุกเนี้ย <laughs> เอานี่มีคลื่นจริงๆ นี่ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
อ๋อ อ๋อ อร่อยมาก
กินไส้กรอกอีสานยังไงให้เลอะ10 นิ้ว
ใช่ครับร้านนี้อร่อยมาก
วันนี้เราลุยมาหลายร้านเยอะมากนะคะสำหรับตลาด
โชคอนันต์
บุญไหมเหรอ
บุญอนันต์กูจะโชคกันตอนนี้
ตลาดบุญอนันต์นะคะแถวนี้คือดอนเมืองเนาะ
ใช่
ใครผ่านแถวนี้ก็ลองแวะมาเขาเปิดตั้งแต่4 โมงจนถึงกี่โมงคะ
เปิดกี่โมงฮะ 4 ทุ่ม
4 โมงถึง4 ทุ่ม
6 ชั่วโมง
มากันได้เปิดทุกวันไหมคะ
เปิดทุกวันไหมครับ
เปิดทุกวันไหม เปิดทุกวันไม่มีวันหยุด4 โมงถึง 4 ทุ่มเห็นไหมเราบอกแล้วเรามาไม่ต้องมีข้อมูลมาถามเขาเอา
ครับ ถูกต้องครับ แน่นๆไปโอเค
ตอนนี้ยอด subscribe เราจะใกล้จะ 900,000 แล้วนะอีกนิดนึงจะถึงล้านแล้วนะคะอย่าลืมกด
ใช่ครับ ใช่
subscribe ให้เราด้วยนะคะแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์มาหาเราค่ะ
ใช้ไปนำไปสู่1 ล้านซับนะครับวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบายครับ